ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ฝนตกครับผม เพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ดูจากข่าวแล้วเห็นว่ามีพายุเข้านะครับ วันนี้ก็เลยเดินมาสำรวจที่สวนนะครับ นี่ครับ ทั้งหนาวทั้งฝนครับเพื่อนๆ ที่บ้านเพื่อนๆมีฝนตกกันหรือเปล่าครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศที่สวนนะครับผม ลมหนาวเย็นๆ แล้วก็มีฝนตกครับ ครับก็ถ่ายให้เพื่อนๆชมกันแค่นี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ